ไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่อยู่ไม่ยุ่งกับน้องกันแล้ว
เกิดอยากจะไปเที่ยว
ไม่อยู่กับน้องกันแล้ว
เกิดอยากจะไปเที่ยวบึงตอนกลางวัน แดดก็ร้อน
ไม่เอาแล้วไม่อยากน้องกันแล้ว
แล้วมันจะไปได้ไงล่ะแดดมันร้อน
ไม่อยากน้องกันแล้ว ไม่อยากไปแล้ว
เอาฟ้าร้อง
มาหาแม่มามาหาแม่มา
จะไปไหน ก็พอไม่ยุ่งพ่อก็วิ่งหนีอยู่นี่ไง <laughs> อ่ะ